สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับแม่ตุ๊ก Channel ค่ะมื้อนี้แม่ตุ๊กจะพามากิน ผลไม้ค่ะพี่น้อง มีหลายแห้งค่ะมื้อนี้จ้ะ แจ่วน้ำปลาหวานค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ได้พี่น้องบักม่วงค่ะ โซกันนั่นไม่เปรี้ยวมากเพิ่นว่า <laughs> เมื่อหันแม่ตุ๊กซิมแล้วก็โอเคอยู่ค่ะพอกินได้ <laughs> อันนี้บ่คะสับปะรดค่ะพี่น้องใส่ละโซเดอร์เขาก็เอาอันไม่ให้อยู่ใด <laughs> ลืม สับปะรดค่ะบ้านได้ชิมอยู่จ้ะ อันนี้ก็สาลี่ค่ะ สาลี่ค่ะ แล้วก็แอปเปิ้ลค่ะ ส้มโอค่ะจ้ะมาพี่น้องมากินนำกันมื้อนี้บ่บ่คือจะกินข้าวอยากกินแบบแนวเปรี้ยวๆนะคะ แบบมันเป็นไงนะมันบ่ส่วงนะคะ ก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวไปซื้อผลไม้มาสู่พี่น้องกินว่าซั่นดอกจ้ะมาเด้อผู้ใดอยากกินส้มนำแม่ตุ๊กมามาค่ะ แสงนะพี่น้องเนาะค่ะ อาจจะจางแน่เนาะจ้ะคือเห็นชัดอยู่เนาะ <laughs> จ้ะมาชิมคำแรกค่ะ บักม่วงส้มจ้ะอันนี้นำปลาหวานแม่ตุ๊กมาส่งกินไหมค่ะ มาส่งไหมเอาตามรสชาติเจ้าของจ้ะอืมกัดคำนี้ไงแซ่บค่ะพี่น้องอืมบ่อยากสิพากยามมื้อแลง <laughs> สิเป็นแนวใดเนาะอืมส้มโอส้มโอหวานเพิ่นว่าแต่มันตุกซิมมึงล่ะมันบ่หวาน <laughs> อืมเพิ่นแกะมันมูนโพดอืมขาวจนพูนอยู่พี่น้อง อืมบักนัดซิมมึงสิเป็นแนวใดอืมมันน่าแซ่บค่ะ สมัครซะเนาะ <laughs> อืม อืม เสือฟัน <laughs> มาเลยจ้ะ กินนำกันพี่น้อง <laughs> อืม คนคนคน อืม ไม่ค่ะว่าส้มโอหวานค่ะ <laughs> แล้วบอกว่าสูตรหวานตา <laughs> ซื่นค่ะพี่น้อง อยากกินมากๆแล้วก็ซื่นเลยแหม โอ้ยแสบใส่แสบพุงนะพี่น้องกินเอากินเอา แหนแกนนำ <laughs> มีอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เรียกจ้ะ เอาอะไรอ่ะ ขออนุญาตด้วยจ้ะ ลูกชิ้น <laughs> ต่อด้วยลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้อง เจ้า <laughs> แกแซ่บท้อง ไผละพากินเนาะ กินส้มแล้วจะมากินอันข้าวเนาะ <laughs> บ่คิดอยากข้าวพี่น้องเอ้ย อ้วนหลาย อยากลดความอ้วนเพิ่นว่า สิบ่ขี้แตกบ่โทบ่น้อ <laughs> ปูอัดค่ะ ซิมก่อนพี่น้อง บ่ได้แกะอันน้ำจิ้มใส่ถ้วยอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง เอาล่ะ ขมอำลำ ลูกชิ้นปลาค่ะ น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บค่ะพี่น้อง <laughs> เอ้ยแสบท้องค่ะพี่น้อง <laughs> จ้ะสำหรับคลิปนี้กะแม่ตุ๊กขอขอบคุณนะคะเด้อทุกการติดตามค่ะ ทุกคอมเมนต์ แล้วก็การกดไลค์ค่ะ การกดกดติดตามด้วยจ้ะแม่ตุ๊กขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะค่ะเนาะจ้ะ แม่ตุ๊กกะช่วงนี้กะ พยายามเฮ็ดคลิปให้ได้ทุกมื้อค่ะ <laughs> เมื่อยปานใดก็สิเฮ็ดค่ะพี่น้องจ้ะ อย่าพี่น้องว่าเฮ็ดเล่นๆเพิ่นว่า บ่ได้เฮ็ดเล่นๆค่ะมาแบบจริงจังเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็ หาเวลาบ่ว่างก็ต้องเฮ็ดละค่ะ ห่างเหินจากพี่น้องหลายมื้อเนาะจ้ะก็คิดฮอด จ้ะอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้ะ ขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจเลยค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง คลิปแม่ตุ๊กเนาะค่ะเนาะจ้ะ กะสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปค่ะแม่ตุ๊กขอโตมาเล่มต่อก่อน ตอนนี้แสบท้องเจ้าจ้าอยู่แต่ว่าก็สิกินต่อค่ะ สิทาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> ยามมื้อแลง <laughs> คือสิบ่แม่นลุกแล่นเข้าห้องน้ำอยู่บ่ซั่นข้าวบ่กินแล้วมากินส้มจั่งซี้นะคะ <laughs> จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ